คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ
aqua の宴会芸パフォーマンスはすごいな。私も覚えてみたいよ。
โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม KonoSuba Fantastic Day กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเกม KonoSuba ของเราเนี่ยมีอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับแน่นอนกิจกรรมใหม่เนี่ยก็มาพร้อมกับตู้กาชาใหม่เหมือนกันนะครับสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตมาในรอบนี้นะครับก็จะเป็นนี่เลยครับ Troll Attack Dancing Warrior Photo Shoot นะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจะมีแจกตัวละคร 3 ดาวด้วยเพื่อนๆจะเป็นน้องลีอานะครับตัวที่ผมเซตไว้หน้าโฮมเพจตรงนี้เลยครับสำหรับลีอาตัวนี้นะครับผมบอกเลยเพื่อนๆเป็นตัวละครที่เก่งมากนะสามารถเอามาใช้ได้ทั้งกิจกรรมนะครับแล้วก็ arena ในตอนนี้เลยครับก็สำหรับกิจกรรมรอบนี้นะครับจะแตกต่างจากกิจกรรมรอบก่อนนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีด่านพิเศษของกิจกรรมนะสำหรับบอสกิจกรรมนะครับเราจะต้องไปฟาร์มตั๋วตีบอสจากด่าน main quest ปกตินะครับสำหรับ main quest ตอนนี้นะครับต้องบอกว่ามันมี bug อยู่นิดหน่อยด้วยเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้นะครับ chapter 8 เนี่ย
メインクエストを進めて
ทั้ง chapter เลยนะครับมันจะไม่
ストーリーを
drop ตั๋วกิจกรรมครับสำหรับตอนที่ผมลงคลิปนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาแก้แล้วหรือยังนะเพราะฉะนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะมาตีด่านนะครับผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเช็คอีกทีก่อนนะว่ามัน drop หรือเปล่านะครับก็ถ้าเราไปเช็ค chapter 8เนี่ยมันไม่มีตั๋วนะครับเราก็ต้องมาฟาร์มที่ chapter 1ถึง chapter 7นะครับซึ่งถ้าด่านที่มัน drop ตั๋วกิจกรรมไว้ตีบอสนะครับมันจะมีแบบนี้ขึ้นนะเพื่อนๆลองเช็คดีๆกันอีกทีนะครับเพราะว่ามีเพื่อนผมนะครับเขาก็ไม่ได้ดูนะวันนี้ฟาร์ม chapter 8ทั้งวันเลยครับพอมาดูเนี่ยไม่ได้ตั๋วสักใบนะก็บอกเลยครับว่าหนักหน่วงนะอันนั้นผมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆนะครับผิดพลาดเหมือนเพื่อนของผมนะสำหรับบอส Extreme 2 นะครับบอสกิจกรรมรอบนี้เนี่ยผมบอกเลยเพื่อนๆไม่ยากเกินไปแน่นอนครับสำหรับคนที่ปั้นตัวมาตันแล้วนะแต่ว่าถ้าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยไม่ต้องฝืนตัวเองก็ได้นะครับให้ลงด่านที่เราลงไหวก็โอเคแล้วนะครับก็สำหรับเรื่องกิจกรรมใหม่นะครับผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันเพราะว่าจริงๆเนื้อหาหลักของคลิปนี้นะครับคือผมจะมาเปิดกาชาเพื่อนๆสำหรับตู้นี้นะครับก็จะมีตัวละครใหม่มา2ตัวนะครับจะเป็นเซซิลี่นะครับกับ mitsurugi ครับสำหรับตัวละคร2ตัวนี้นะครับผมย้ำเพื่อนๆอีกหนึ่งทีนะว่าไม่มีความจำเป็นต้องเปิดนะครับเพราะว่ากิจกรรมในรอบนี้นะครับรวมไปถึง arena เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใช้ 2 ตัวนี้ในการลงเลยนะ คือเราสามารถใช้ตัวละครอื่นแทนได้อยู่แล้วนะครับ และยิ่งเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีเพชรไม่เยอะนะ ผมอยากให้เพื่อนๆเก็บเพชรนะครับรอไปเปิดตู้หน้าตู้ฮาโลวีนจะดีกว่านะ เพราะว่า 2 ตัวนั้นเนี่ยเป็นตัว limited ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ใช้ยาวแน่นอนนะ ซึ่งตู้นี้นะครับมันไม่ใช่ limited เพื่อนๆ ทั้ง mitsurugi แล้วก็เซชิลี่เนี่ยจะถูกอัปเดตลงตู้แบบถาวรนะครับ จริงๆก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะ ทุกตู้นะครับก็จะมี 2 ตัวนี้อยู่ตลอดไปเลยนะ เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรีบเปิดนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยก็ต้องบอกว่ารู้สึกคันมือครับเพื่อนๆ <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดีนะครับ อยากหาเรื่องใส่ตัวนะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเปิดกาชาสักหน่อยละกัน โดยวันนี้นะครับผมก็มี limit ของตัวเองครับ เพราะว่าตู้นี้ผมย้ำอีกทีว่ามันไม่มีความจำเป็นต้องเปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเปิดจนกว่าลุงจะออก1ใบแล้วก็จะหยุดทันทีเลยนะ ถ้าได้ตัวใหม่มาก็ดีนะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ซึ่งตัวที่ผมอยากได้เนี่ยก็จะเป็น mitsurugi นะครับ ส่วนน้องเซชิลี่เนี่ยไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ ถ้าพูดตรงๆนะครับ เพราะว่าเซชิลี่เนี่ยระยะยาวนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใช้งานแน่นอนนะ แต่ว่า mitsurugi เนี่ยยังมีโอกาสได้ใช้นะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่2ครับ ผมจะเปิดไม่เกิน 30 roll นะ ก็คือกด 10 ครั้งแบบ 3 ทีนะ ถ้ามันไม่ออกเลยสักลุงเนี่ย ผมก็จะหยุดอยู่ดีนะครับ ก่อนที่จะเปิดนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะว่า 2 ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัว limited นะครับ เพราะว่าใน Premium Recruit นะครับ หรือว่าตู้กาชาปกติเนี่ย มันก็ถูกเพิ่มมาแล้วนะครับ นี่เลย mitsurugi Dreamy Dealer นะครับ กับเซชิลี่ Cotton Tail Clinic นะครับ อยู่ในตู้ Premium Recruit ธรรมดาเลยนะ รวมไปถึงตั๋วการันตี4ดาวนะครับ ก็มีทั้ง 2 ตัวนี้เหมือนกันนะ นี่ครับ mitsurugi นะกับเซชิลี่ครับ โอเคมา เรามาเปิดจริงๆแล้วครับ เดี๋ยวเริ่มจาก Once Daily เลยนะ 3 2 1 ไปครับ
ようこそ
โอเค
冒険者ギルドへ。
โอ้โห ครั้งแรกนี่ก็เรียบร้อยครับ เปิด 100นี่ไม่เคยจะได้นะ
あまりの
บอกเลย
KonoSuba。
แต่เมื่อกี้มันคือออเดอร์ครับเพื่อนๆ ของจริงคือต่อจากนี้นะ พร้อมแล้วก็ 3 2 1 ไป
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โอเค คนเยอะอยู่นะ ได้ไหม ขอใบหนึ่ง ได้แล้วหยุดเลย โอ้โห ไม่มาครับ
今日はそこ。
โอ้โห ทองหมดเลยนะ โอเค ได้เป็นไอริสกับลีอานะครับ สำหรับไอริสเนี่ย เป็นตัวละครที่สามารถใช้ได้เลยนะครับ ในอีเวนต์รอบนี้นะ รวมไปถึง arena ด้วยครับ ก็มาลุยกันต่อครับ 3 2 1 ไป
ようこそ冒険者ギルドへ。
โอ้โหเดี๋ยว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  คนหายไปไหนหมด โอ้โห เพื่อนๆ หนักจัดครับ โอ้โห ดู kazuma นะครับ อันนี้นี่คือรางวัลขั้นต่ำสุดเลยนะ การันตี 3 ดาว 1 ตัวใน 10 โลครับ ก็มาครับ รอบสุดท้ายแล้วเพื่อนๆ ได้ไม่ได้ยังไงก็คือหยุดแล้วนะ มา 3 2 1 ไปครับ ลุงที
ようこそ冒険者ギルドへ。
โอเค จบแล้วชีวิต โอเคครับ เรียบร้อย 9,000 เพชรนะครับ ไม่ได้อะไรเลยครับ
KonoSuba。
เอาจริงเพื่อนๆคือ <laughs> เปิดมา3ทีไม่ออกนะผมขอแถมไปอีกทีแล้วกันครั้งนี้ครั้งสุดท้ายจริงๆครับได้ไม่ได้นี่คือหยุดจริงแล้วนะไม่เปิดเพิ่มนะครับมา3 2 1ไป
ようこそ冒険者ギルドへ。
เดี๋ยวนะ ลุงทีลุง โอเคครับ4 ที 0ลุงครับครั้งสุดท้ายจริงๆแล้ว ขอครั้งสุดท้ายจริงๆครับไม่เพิ่มแล้ว <laughs> ไม่เพิ่มแล้วนะเหลือ10,000เดียวครับมา3 2 1ไป
ようこそ冒険者ギルドへ。
ลุงที
シャイニングスター綴れば夢に眠る
โอเคครับก็สำหรับคลิปเปิดกาชาในวันนี้นะครับ บอกเลยเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยผมเริ่มกลัวแล้วนะ ตู้ฮาโลวีนเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้อีกนะบอกเลยว่าโคตรหนักครับเปิดไป5รอบนะครับศูนย์ลุงนะเพื่อนๆวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจผมนะครับอยากจะเห็นผมเปิดเกลือๆแบบนี้อีกนะครับยังไงเพื่อนๆก็สามารถกดไลค์นะครับ Subscribe หรือว่าคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้นะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับบ๊ายบาย
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be by myself.